นายชิน วิศวกรจากหนุ่มเมืองหลวง เดินทางมาที่ชุมชนประมงริมอ่าวไทยแห่งหนึ่ง เพื่อรับผิดชอบโครงการพัฒนาท่าเรือขนาดเล็ก แม้จะเป็นเพียงเมืองชายฝั่งที่กำลังก้าวเข้าสู่ความเจริญ แต่ก็ยังคงร่องรอยของความเชื่อและขนบธรรมเนียมที่เข้มแข็ง นายชินเป็นคนรูปร่างดี มีเสน่ห์ บุคลิกเปิดเผย และพร้อมที่จะเรียนรู้โลกใบใหม่ตรงหน้า เขาเชื่อมั่นในตรรกะและวิทยาศาสตร์ ซึ่งตรงกันข้ามกับบรรยากาศที่ลึกลับ ที่แฝงอยู่ในคลื่นลมทะเลใต้ การมาถึงของเขาจึงเป็นแรงกระเพื่อมเล็กๆที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมสงบแห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเขาได้ก้าวเข้าสู่ในร้านกาแฟโบราณ ซึ่งเป็นที่รวมของคนในท้องถิ่น และก็ได้พบกับสาวภาผู้เป็นเจ้าของร้าน สาวภาหรือว่าสาวบัว เป็นหญิงสาวที่มีความงดงามตามฉบับของคนใต้ ผิวพรรณดี ดวงตาคมกริบ แล้วก็มีรอยยิ้มที่ทำให้ใครต่างหลงไหล เธอเป็นที่รักและเคารพของคนในชุมชน เพราะนอกจากจะเป็นผู้สืบทอดกิจการร้านกาแฟแล้ว ก็ยังเป็นศูนย์กลางทางสังคมที่คอยเชื่อมโยงคนต่างวัยเข้าด้วยกัน ชายหนุ่มในพื้นที่ต่างก็หมายปองสาวภา แต่ไม่มีใครกล้าข้าวข้ามเส้นแห่งความให้เกียรติกัน ไปมากกว่าการเฝ้ามองอย่างชื่นชม เมื่อนายชินผู้มาจากต่างถิ่น ได้พบกับสาวภา ความรู้สึกบางอย่างที่มันเกินกว่าความประทับใจก็ได้ก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว นายชินไม่ได้สนใจในข้อจำกัดทางสังคม หรือความซับซ้อนของธรรมเนียมปฏิบัติ เขาเดินหน้าสานสัมพันธ์กับสาวภาด้วยความจริงใจ และก็ตรงไปตรงมา จนทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนเป็นที่รับรู้แล้วก็ถูกจับตามองจากคนทั้งหมู่บ้าน หนึ่งในผู้ที่เฝ้ามองด้วยความรู้สึกที่ตรงกันข้ามกับความชื่นชม นั่นก็คือนายยอด บุตรชายของกำนันผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ นายยอดถือตนเป็นเจ้าของท้องถิ่นโดยปริยาย เขามีความมั่งคั่งและก็เป็นที่ยำเกรงของคนส่วนใหญ่ นายยอดหลงรักสาวภามานาน และก็เชื่อมั่นว่า สุดท้ายแล้วสาวภาก็ต้องตกเป็นของเขาตามความเหมาะสม ทางฐานันดรทางสังคม การมาของนายชินจึงถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามที่ไม่อาจยอมรับได้ นายยอดพยายามใช้อำนาจบารมี และคำพูดข่มขู่อ้อมๆ เพื่อให้นายชินถอยห่างจากสาวภา แต่เมื่อนายชินไม่ได้แสดงความยำเกรง และก็ยังคงสานต่อความสัมพันธ์อย่างเปิดเผย ความขุ่นเคืองของนายยอดก็แปรเปลี่ยนเป็นความแค้นที่ฝังลึก เขามองว่านายชินไม่เพียงแต่แย่งสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น แต่ยังเป็นการดูหมิ่นเกียรติและก็ศักดิ์ศรีของเขา ในฐานะผู้นำท้องถิ่น การเผชิญหน้ากันครั้งล่าสุดก็เกิดขึ้น ที่ศาลเจ้าประจำหมู่บ้าน เมื่อนายชินได้รับเชิญเข้าร่วมพิธีสำคัญในฐานะแขกผู้ใหญ่ของโครงการ นายยอดได้ส่งสายตาและแสดงท่าทีเย็นชาที่บ่งบอกถึงความเป็นศัตรูอย่างชัดเจน แต่นายชินเพียงแต่ยิ้มตอบอย่างสุภาพโดยที่ไม่ได้ใส่ใจคำเตือนทางอ้อมเลย เมื่อวิธีการธรรมดาไม่สามารถสยบหรือว่าขับไล่นายชินออกไปจากชีวิตของสาวภาได้ ความคิดอันดำมืดและอันตรายจึงผุดเข้ามาในจิตใจของนายยอด เขารู้ดีว่าในพื้นที่นี้ยังมีวิชาอาถรรพ์เก่าแก่อยู่หลายแขนง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของยาสั่ง ซึ่งเป็นมรดกทางความเชื่อที่คนภายนอกไม่อาจเข้าถึงได้ มันเป็นพิษที่ซ่อนอยู่ในขนบธรรมเนียมความเชื่อโบราณที่ตกทอดมาในตระกูลของเขาจากรุ่นสู่รุ่น เขาเคยเห็นและก็ได้ยินเรื่องราวยาสั่งมาตั้งแต่เด็ก เรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุอาถรรพ์ที่สามารถทำอันตรายแก่ผู้ที่กินเข้าไปได้ โดยที่ไม่สามารถหาสาเหตุทางการแพทย์ได้ หากแต่จะออกฤทธิ์ต่อเมื่อเหยื่อได้บริโภคอาหาร หรือสิ่งของที่กำหนดเอาไว้เท่านั้น นายยอดพิจารณาอย่างถี่ถ้วน ว่าการใช้อำนาจตามกฎหมาย หรือการใช้กำลังจะนำมาซึ่งความยุ่งยาก แต่ยาสั่งคือหนทางที่สมบูรณ์แบบ ที่จะกำจัดคู่แข่งไปจากเส้นทางของเขาอย่างเงียบๆ อำนาจมืดนี้จะช่วยให้เขาทวงสิ่งที่เขาถือว่าเป็นของเขา โดยที่ไม่มีใครสามารถกล่าวโทษเขาได้เลย นายยอดจึงเริ่มเตรียมการอย่างลับๆ โดยอ้างถึงพิธีกรรมตามประเพณีของครอบครัว เขาได้ติดต่อกับผู้เฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้เก็บรักษาความรู้และวัตถุอาถรรพ์ที่ใช้ในการทำยาสั่ง นายยอดต้องการให้ยาสั่งนี้ออกฤทธิ์ต่อเมื่อนายชินกินอาหารทะเลชนิดหนึ่ง ที่นายยอดจะจัดเตรียมเอาไว้ให้เองเท่านั้น ซึ่งเป็นอาหารที่สาวภาทำให้นายชินกินประจำทุกวัน ผู้เฒ่าตักเตือนด้วยผลกรรมอันร้ายกาจที่จะติดตามมาจากการใช้วิชาที่มุ่งร้ายต่อผู้อื่น แต่นายยอดผู้ถูกครอบงำด้วยความอิจฉาริษยาและความหลง ก็ไม่ได้ใส่ใจคำเตือนนั้น เขายอมแลกทุกสิ่งเพื่อที่จะได้สาวภามาครอบครอง และรักษาหน้าตาผู้ยิ่งใหญ่ในท้องถิ่น เขาได้รับผงยาที่มีลักษณะละเอียด แทบที่จะมองไม่เห็น มาในห่อผ้าไหมสีดำ และวางแผนที่จะลงมือในงานเลี้ยงต้อนรับที่เขาเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นเอง เพื่อแสดงความเป็นมิตรต่อนายชินอย่างจอมปลอม ในคืนงานเลี้ยงท่ามกลางเสียงหัวเราะ และบรรยากาศแห่งเป็นมิตรจอมปลอม ยอดได้เดินเข้าไปใกล้โต๊ะอาหารของนายชิน โดยแสร้งทำเป็นลิ้นเครื่องดื่มต้อนรับ และในช่วงเวลาสั้นๆที่ไม่มีใครสังเกตเห็น นายยอดได้โรยผงยาอันตรายลงไปในจานอาหารทะเลพิเศษ ที่เขาเลือกสรรมาให้กับนายชินด้วยตัวเอง นายชินผู้ไม่รู้ถึงภัยอันตรายที่แฝงมา ก็ได้ยกจานเมนูนั้นขึ้นบริโภคอย่างอร็ดอร่อย โดยที่ไม่ได้ระแคะระคายแม้แต่น้อย ในระหว่างนั้นสาวภาก็มองดูนายชินด้วยความเป็นห่วง เพราะเธอสังเกตว่านายยอดมีท่าทีที่แปลกไปจากปกติ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องร้ายแรงใดๆเกิดขึ้น หลังจากที่สิ้นสุดงานเลี้ยงและกลับมาถึงที่พัก อาการผิดปกติก็เริ่มที่จะเกิดขึ้นกับนายชินอย่างช้าๆ ในคืนแรกนายชินรู้สึกอ่อนเพลีย ร่างกายก็เริ่มรู้สึกหนักอึ้ง ดวงตาพร่ามัวเล็กน้อย แม้จะพยายามคิดว่าอาการดังกล่าวเกิดจากความเหนื่อยล้าในการทำงาน และการดื่มกินที่มากเกินไปในงานเลี้ยง แต่เขาก็รู้สึกว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่ความอ่อนเพลียธรรมดา เมื่อเวลาผ่านไป อาการก็ยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น เขารู้สึกปวดศีรษะมาก และรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างมันบีบรัดอยู่ในช่องท้อง เป็นความรู้สึกที่ปวดที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะไปพบแพทย์ เพื่อที่จะตรวจดูอาการ แต่ในใจของเขาก็ยังคงเชื่อมั่นว่า ทุกอย่างจะได้รับการแก้ไขด้วยยาแผนปัจจุบัน หรือการพักผ่อนให้เต็มที่ โดยที่นายชินไม่รู้เลยว่า เขากำลังก้าวเข้าสู่กับดักอาถรรพ์ที่ถูกเอาไว้โดยความริษยาอันมืดมิดของนายยอด อาการผิดปกติที่นายชินรู้สึกในคืนแรก ก็ได้ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ จากความอ่อนเพลียธรรมดา แปรเปลี่ยนเป็นความปวดท้องอย่างแสนสาหัส ที่เริ่มต้นจากช่องท้องส่วนล่าง แล้วก็แผ่ขยายไปทั่ว เหมือนกับว่ามีมือที่มองไม่เห็น กำลังขยำบีบลำไส้ของเขาอย่างไม่ปราณี ความปวดนั้นไม่ได้หยุดนิ่ง แต่จะมาเป็นระยะ และแต่ละครั้งก็ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง จนทำให้นายชินต้องกัดฟันทน แล้วก็ดิ้นรนทุรนทุรายอยู่บนเตียง เขาไม่สามารถกินอาหารได้เลยแม้แต่น้ำเปล่า ก็ถูกร่างกายปฏิเสธทันทีที่กลืนเข้าไป เขาอาเจียนทุกสิ่งที่เข้าสู่ร่างกาย จนแทบที่จะไม่มีเรี่ยวแรง น้ำหนักลดลงอย่างฮวบฮาบภายในเวลาไม่ถึงสัปดาห์ ผิวพรรณที่เคยสดใสก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวช้ำ และเล็บมือที่เริ่มที่จะคล้ำเหมือนกับเลือดคั่ง มันบ่งบอกถึงความผิดปกติร้ายแรงภายใน เมื่ออาการมันเลวร้ายจนถึงสุดขีด เพื่อนร่วมงานจึงรีบนำนายชิน ส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัด แพทย์ทำการตรวจอย่างละเอียดทั้งเอ็กซเรย์ การตรวจเลือด และอัลตราซาวด์ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับสร้างความงุนงงให้กับทีมแพทย์ทั้งอวัยวะภายใน ทุกส่วนดูปกติ ไม่มีร่องรอยของการติดเชื้อ หรือว่าแผลในกระเพาะอาหาร แม้แต่อาการบ่งชี้ทางโรคใดๆ ที่จะนำไปสู่อาการปวดทรมานที่เขากำลังเผชิญอยู่ แพทย์วินิจฉัยเบื้องต้นตามอาการว่าอาจจะเป็นภาวะหัวใจล้มเหลวร่วมกับภาวะช็อก แต่ก็ไม่พบสาเหตุที่แท้จริงของการล้มเหลวทางชีวภาพนั้น ยาแก้ปวดที่รุนแรงที่สุดก็ไม่สามารถระงับความทรมานของนายชินได้ อาการปวดทุเลาลงเพียงชั่วครู่ ก็กลับมาปะทุซ้ำอีกครั้ง ในความถี่ที่เพิ่มขึ้น แพทย์แผนปัจจุบันได้แต่เพียงรักษาตามอาการที่ปรากฏได้โดยที่ไม่สามารถเจาะลึกไปถึงต้นตอของปัญหา ความช่วยเหลือทางการแพทย์ที่นายชินเชื่อมั่นจึงกลายเป็นความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง สวภาเฝ้าดูอาการของนายชินด้วยความทุกข์ทรมานใจ เธอพยายามหาอาหารที่อ่อนโยนที่สุดเพื่อป้อนให้เขาทาน แต่ทุกครั้งที่อาหารสัมผัสลิ้น นายชินก็แสดงอาการคลื่นไส้ และก็ปฏิเสธในทันที เธอเริ่มสังเกตเห็นอาการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้นอย่างผิดธรรมชาติ อาการเหล่านี้ไม่ได้ตรงกับอาการป่วยที่เธอเคยเห็นมาก่อน ความกังวลของสาวภาก็เริ่มที่จะผลักดันให้เธอหวนคิดถึงเรื่องราวที่เคยได้ยินมา ตั้งแต่ที่เธอเป็นเด็กๆ เกี่ยวกับเรื่องมนต์ดำและคุณไสยในท้องถิ่น แม้ว่านายชินจะมาจากโลกที่เชื่อมั่นในหลักการวิทยาศาสตร์ แต่ในดินแดนที่มีความเชื่อฝังรากลึกอย่างภาคใต้ นี่คือเรื่องราวของยาสั่ง หรือการทำของใส่ ก็ยังคงเป็นความจริงที่หลายคนยังยอมรับ สาวภารู้ดีว่า หากอาการเหล่านี้ผลมาจากศาสตร์มืดจริง การรักษาทางการแพทย์ก็คงไม่มีประโยชน์ใดๆเลย ในขณะที่นายชินนอนหมดอาลัยตายอยากอยู่บนเตียงผู้ป่วย ข่าวลือเกี่ยวกับอาการป่วยประหลาดของวิศวกรหนุ่มจากกรุงเทพก็แพร่สะพัดไปทั่วชุมชนอย่างรวดเร็ว นายยอดซึ่งคอยติดตามข่าวข่าวจากโรงพยาบาลห่างๆก็ได้รับรู้ถึงความรู้สึกล้มเหลวของแพทย์และอาการที่เข้าใกล้ความตายของนายชิน ความลับดำมืดที่เขาทำลงไป กำลังให้ผลตามที่เขาคาดหวังไว้ทุกประการ ในใจของนายยอดเต็มไปด้วยความปิติยินดี ปนกับความหวาดระแวงเล็กน้อย เขารู้ดีว่ายาที่เขาสั่งใช้ เป็นวิชาที่ต้องการมีการสั่งด้วยวัตถุเฉพาะ และตราบใดที่นายชินไม่ได้บริโภคอาหารที่ถูกสั่งไว้ พิษก็จะไม่ทำงานอย่างเต็มที่ แต่เขาก็มั่นใจว่าอาหารที่กำหนดนั้น ได้ถูกผสมผสาน และนายชินได้บริโภคไปอย่างไม่มีข้อกังขา ความตายของนายชินเป็นเพียงเรื่องราวของเวลาเท่านั้น และเขาก็จะได้รับสาวภาคืนกลับมาอย่างสมเกียรติ โดยที่ไม่มีใครรู้เบื้องหลังที่แท้จริง ความทุกข์ระทมของสาวภาถึงจุดสูงสุด เมื่อแพทย์แจ้งว่าเขาไม่สามารถทำอะไรได้ไปมากกว่าการประคับประคองอาการ สาวภาตัดสินใจทันทีว่า เธอจะต้องหันไปพึ่งพาวิธีการที่เหนือกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ แม้ว่านายชินจะพยายามท้วงติงด้วยสีหน้าที่อ่อนแรง ว่าอย่าได้หลงเชื่อเรื่องเหลวไหล แต่สาวภาก็ไม่สนใจคำห้ามปราม ความรักและความเป็นห่วง มันผลักดันให้เธอต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะรักษานายชินเอาไว้ เธอจึงเดินทางไปยังบ้านของป้าเมียน หญิงชราผู้เป็นที่รู้จักในฐานะหมอสมุนไพร และมียานวิเศษประจำหมู่บ้าน ป้าเมียนอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าๆริมชายป่า ซึ่งดูเหมือนจะห่างไกลจากความเจริญ เมื่อสาวภาเล่าถึงอาการของนายชิน ป้าเมียนก็ไม่ได้แสดงอาการแปลกใจใดๆ หญิงชราจ้องมองมาที่สาวภาดวงตาที่ลุ่มลึกและก็สั่นเทาเบาๆ ก่อนที่จะเอ่ยถึงอาการต่างๆที่ตรงกับคำบรรยายของสาวภาอย่างน่าประหลาดใจ ป้าเมียนบอกว่า อาการที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บตามธรรมชาติ แต่มันมาจากของต่ำ ที่ถูกส่งมาด้วยความริษยาอย่างรุนแรง และก็ถูกสั่งเอาไว้ให้ทำอันตรายถึงชีวิตด้วยพิธีกรรมโบราณ ป้าเมียนระบุว่านายชินโดนยาสั่ง ประเภทที่ถูกผูกติดเอาไว้กับวัตถุบางอย่าง เขาได้กินเข้าไปและก็เตือนว่าหากปล่อยไว้เพียงไม่กี่วัน ชีวิตของนายชินจะต้องดับสิ้น เมื่อสาวภาได้ยินคำยืนยันที่อยู่ตรงหน้า ความกลัวในใจก็เริ่มสิ้นหวัง แต่ป้าเมียนก็กล่าวเสริมด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง ว่ายังมีทางรอดอยู่เสมอ หากลงมือทำในเวลาที่เหมาะสมที่สุด สาวภาจึงขอร้องให้ป้าเมียนเดินทางไปที่โรงพยาบาล เพื่อที่จะช่วยชีวิตของนายชินให้ทันท่วงที โดยที่ไม่รีรอแม้แต่วินาทีเดียว ความหวังสุดท้ายที่เหลืออยู่ตอนนี้คือความเชื่อเก่าแก่ที่เธอเคยพยายามปฏิเสธมาตลอดนั่นเอง ป้าเมียมาถึงโรงพยาบาลพร้อมกับสาวภา การปรากฏตัวของหญิงชราในชุดพื้นเมือง ที่ดูแปลกแยกจากเครื่องมือแพทย์ทันสมัย สร้างความประหลาดใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้พบเห็นอย่างมาก แต่ด้วยความร้อนรนของสาวภา และสถานการณ์ที่เข้าวิกฤต ทำให้ไม่มีใครกล้าขัดขวาง ป้าเมียนเดินเข้าไปในห้องพักฟื้นของนายชินอย่างไม่ลังเล มองดูสภาพร่างกายที่ผอมโซ และผิวที่คล้ำช้ำด้วยสายตาที่อ่านออก เธอไม่ได้สนใจจอแสดงผลคลื่นหัวใจ หรือคำวินิจฉัยของแพทย์แม้แต่น้อย เธอรู้ดีว่านี่คือการต่อสู้กับอำนาจที่เหนืออยู่กฎเกณฑ์ทางชีววิทยา เธอสั่งให้สาวภาจัดหาอุปกรณ์ง่ายๆตามตำราโบราณ เพื่อเตรียมการรักษาอันเป็นหนทางสุดท้ายในการยื้อชีวิตของนายชิน วัตถุสำคัญที่ป้าเมียนนำติดตัวมาคือ รากของว่านรางจืดที่ถูกยอมรับกันมาตั้งแต่โบราณ ว่ามีฤทธิ์ในการถอนพิษและก็ล้างอาถรรพ์ในสารพัด ป้าเมียนก็เริ่มพิธีการโดยการฝนรากรางจืด กับหินที่ถูกเสกเอาไว้แล้ว โดยใช้น้ำซาวข้าวแทนน้ำเปล่าบริสุทธิ์ เพื่อเพิ่มอำนาจในการชะล้างตามความเชื่อโบราณ ขณะที่ป้าเมียนกำลังบดรากสมุนไพรนั้น มือของเธอขยับอย่างรวดเร็วและก็แม่นยำ ริมฝีปากขมุบขมิบภาวนาคาถาอย่างแผ่วเบา เหมือนกำลังปลุกพลังธรรมชาติให้มาต่อสู้กับอำนาจมืดที่มันฝังอยู่ในร่างกายของเหยื่อ ส่วนผสมที่ได้มาได้เป็นสีขาวขุ่นมีกลิ่นหอมเย็นของว่านสมุนไพร เมื่อเตรียมน้ำยานี้เสร็จแล้วป้าเมียนก็ให้นายชินนอนตะแคง โดยมีสาวภาช่วยจับประคองร่างที่อ่อนแรงเอาไว้ การป้อนน้ำว่านรางจืดเป็นไปอย่างยากลำบาก เนื่องจากนายชินอยู่ในภาวะกึ่งหมดสติ และร่างกายก็ยังคงปฏิเสธการกลืนทุกอย่าง ป้าเมียนต้องใช้ทักษะและกำลังในการกรอกน้ำยาสมุนไพร เข้าไปในปากของนายชิน โดยให้เขากลืนเข้าไปในปริมาณเพียงพอต่อการที่จะออกฤทธิ์ทันที ทันทีที่รางจืดไหลผ่านลำคอ อาการของนายชินก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน และก็รุนแรงกว่าที่เคยเป็นมา ความปวดท้องที่เคยมาเป็นระลอกก็ปะทุขึ้นมาพร้อมกันทั่วร่างกาย เขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานสุดขีดเป็นเสียงร้องโหยหวนที่เต็มไปด้วยความทรมาน เสมือนมีภูตผีตนใดตนหนึ่งที่กำลังดิ้นรนที่จะออกมาจากร่างกายของเขา ผิวที่เคยคล้ำซีดก็ยิ่งมีสีเข้มขึ้นในชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นไม่นาน ร่างกายของนายชินก็เกิดอาการต่อต้านอย่างรุนแรง เขาอาเจียนอย่างแรงพุ่งกระฉูดออกมาเป็นของเหลวสีดำข้น ผสมกับเศษอาหารที่ย่อยไม่หมด ซึ่งมีลักษณะแปลกประหลาดส่งกลิ่นเหม็นสาบสางไปทั่วห้อง และในบรรดาเศษอาเจียนนั้นก็มีวัสดุเล็กๆที่ดูคล้ายเศษเยื่อใยหรือเศษพืชบางชนิดที่ถูกย่อยไม่หมด มันปะปนอยู่ด้วย ซึ่งป้าเมียนยืนยันว่า นี่คือวัตถุอาถรรพ์ที่ถูกสั่งเอาไว้ให้เป็นตัวเชื่อม ให้พิษทำงานนั่นเอง ทันทีที่ร่างกายได้ขับของเสียและวัตถุนั้นออกมา อาการปวดทรมานที่เคยบีบคั้นในชินอยู่ก็อันตรธานหายไปเป็นปลิดทิ้ง เหมือนถูกปลดปล่อยมาจากพันธนาการที่มองไม่เห็น นายชินก็เริ่มหายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ ใบหน้าที่เคยบิดเบี้ยวด้วยอาการเจ็บปวดก็คลายลง และสีผิวที่เคยคล้ำก็เริ่มกลับคืนสู่สภาพปกติช้าๆ ป้าเมียเฝ้าดูอาการสักครู่หนึ่ง แล้วจึงยื่นมือไปแตะที่หน้าผากของนายชิน และเป่าลมหายใจเบาๆไปหนึ่งครั้ง ป้าเมียเฝ้าดูอาการสักครู่หนึ่ง จึงยื่นมือไปแตะที่หน้าผากของนายชิน แล้วก็เป่าลมหายใจไปเบาๆหนึ่งครั้ง ไม่นานนัก นายชินก็สามารถลืมตาขึ้นมาได้อย่างเต็มดวงตา ความอ่อนเพลียก็ยังคงมีอยู่ แต่ความทรมานจากการถูกบีบคั้นในช่องท้องก็ได้หายไปอย่างสิ้นเชิง เขาพยายามที่จะพูด แต่เสียงมันก็แหบแห้งเกินกว่าที่จะเปล่งคำพูดออกมา สิ่งแรกที่เขาทำได้ก็คือ รับน้ำดื่มจากสาวภาอย่างกระหาย ซึ่งเป็นการดื่มครั้งแรกที่ร่างกายยอมรับในรอบหลายวันผ่านมา สาวภาดีใจจนน้ำตาไหล เธอรู้ดีว่าป้าเมียได้ช่วยชีวิตของชายที่เธอรักเอาไว้ และเป็นการตอกย้ำถึงความจริงที่ว่า โลกนี้ก็ยังคงมีอำนาจที่อยู่เหนือกฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ดำรงอยู่ เมื่อเห็นว่านายชินพ้นขีดอันตราย ป้าเมียนก็เริ่มที่จะเปิดเผยความจริงทั้งหมด เธอระบุชัดเจนว่าผู้ที่ลงมือทำคุณไสยนี้ คือนายยอด ผู้ที่จัดงานเลี้ยงต้อนรับ และใช้มิตรภาพจอมปลอมเป็นฉากบังหน้า โดยมีแรงจูงใจจากความริษยา และความปรารถนาในตัวของสาวภา ป้าเมียนบอกว่า พิษยาสั่งนั่นถูกถอนออกไปแล้วด้วยฤทธิ์ของรางจืด แต่การกระทำของนายยอดก็ได้สร้างกรรมที่ร้ายแรงต่อตัวเอง และกฎแห่งกรรมก็จะไม่ปล่อยให้ผู้ใช้มนต์ดำทำลายชีวิตผู้อื่นต้องลอยนวลอย่างแน่นอน ป้าเมียนย้ำว่าการที่นายชินรอดมาได้นั้น เป็นเพราะจิตใจที่บริสุทธิ์ของสาวภา และบุญที่นายชินได้สร้างสมเอาไว้ หลังจากนี้ไปสิ่งที่น่ากลัวกว่าความตายกำลังรอคอยผู้กระทำความผิดอยู่ ป้าเมียนกล่าวเตือนสาวภาและนายชิน ให้ระมัดระวังตัว และไม่ให้กลับไปกินอาหารของคนแปลกหน้า หรือบุคคลที่น่าสงสัยอีก เนื่องจากวิชาคุณไสยสามารถส่งซ้ำได้ แม้ว่านายชินจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที และเรื่องราวทั้งหมดก็ยังไม่จบเพียงแค่นายชินรอดชีวิต เพราะว่าผลกรรมที่รุนแรงกำลังจะมาถึงตัวนายยอดอย่างแน่นอน หลังจากที่ป้าเหมียนถอนของออกไปแล้ว นายชินก็เริ่มที่จะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว เป็นที่น่าอัศจรรย์แก่บุคลากรทางการแพทย์ อาการปวดท้องที่เคยบีบคั้นก็หายไปอย่างสิ้นเชิง เหลือไว้เพียงความอ่อนเพลียที่ต้องใช้เวลาพักฟื้น แพทย์ก็ยังคงไม่สามารถที่จะหาสาเหตุทางวิทยาศาสตร์ มาอธิบายการหายปวดครั้งนี้ได้ พวกเขาได้สรุปแต่ว่าอาจจะเป็นการวินิจฉัยที่ผิดพลาด หรือเป็นภาวะร่างกายที่ฟื้นตัวได้เอง นายชินไม่ได้กลับไปเชื่อในวิทยาศาสตร์อย่างสุดโต่งอีกต่อไป แต่เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมและให้ความเคารพต่ออำนาจลึกลับและกฎของธรรมชาติ นายยอดที่รอการประกาศการตายของนายชินอย่างใจจดใจจ่อ ก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เมื่อเวลาผ่านไปหลายวัน นายชินก็ยังคงมีชีวิตอยู่ ความยินดีที่เคยมีก็แปรเปลี่ยนเป็นความหงุดหงิดและความหวาดระแวง เขาพยายามติดต่อกับผู้เฒ่าที่ทำพิธีแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับใดๆ เขาเริ่มรู้สึกเบื่ออาหารอย่างไม่มีสาเหตุ อาหารที่เคยชอบกลับกลายเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เมื่อพยายามฝืนกินเข้าไป ก็จะอาเจียนออกมาทันที ต่อมาอาการปวดท้องอันเป็นปริศนาก็เริ่มที่จะกัดกินเข้าอย่างช้าๆ ในระยะแรกความเจ็บปวดนั้นเป็นเพียงความรู้สึกปวดบิดเล็กน้อย ความเจ็บปวดนั้นก็เพิ่มระดับรุนแรงมากยิ่งขึ้น เป็นความทุกข์ทรมานที่เขาไม่เคยเผชิญมาก่อน ตามคำบอกของป้าเมียน เมื่อยาสั่งถูกถอนจากเหยื่ออย่างสมบูรณ์แล้ว พลังงานด้านลบที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลาย ก็จะหวนกลับไปยังผู้กระทำในที่สุด กฎแห่งกรรมก็ได้เริ่มทำงานอย่างไม่มีเมตตา อาการของนายยอดทรมานไม่ต่างจากนายชิน ที่เคยเป็นแล้วก็ปวดทรมานบีบคั้นจนเขาแทบลุกไม่ขึ้น ร่างกายซูบผอมอย่างรวดเร็ว ใบหน้าและก็เล็บมือเริ่มที่จะเขียวช้ำ อย่างเห็นได้ชัดเจน ซึ่งเป็นสัญญาณคลาสสิกพิษยาสั่ง ที่กำลังออกฤทธิ์อย่างสมบูรณ์ ครอบครัวที่มีฐานะร่ำรวยของนายยอด พยายามที่จะใช้เงินทองและอิทธิพลทุกอย่าง เพื่อที่จะช่วยบุตรชายของเขา พาเขาไปหาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่ดีที่สุดทั้งในประเทศและต่างประเทศ แต่เช่นเดียวกับนายชินที่เคยประสบมา แพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถพบสาเหตุทางกายภาพใดๆ ที่จะอธิบายการทรมานและอาการใกล้ตายของนายยอดได้เลย ผลการวิจัยของแพทย์ก็ยังคงล้มเหลวเหมือนเดิม เขาทำได้เพียงแต่ประคับประคองอาการไปวันๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังต่อสู้กับพลังแห่งคุณไสยที่มองไม่เห็น นายยอดต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดที่แสนสาหัสและไร้ทางเยียวยาหลายสัปดาห์ ในห้องพักฟื้นพิเศษที่หรูหราแต่ก็ไร้ประโยชน์ เขาได้คร่ำครวญแล้วก็ร้องขอความตายอย่างต่อเนื่อง เพื่อหลุดพ้นจากความทรมานที่เกิดจากอำนาจ ที่เขาได้เรียกใช้ด้วยตัวเอง ในที่สุดนายยอดก็เสียชีวิตลงอย่างเงียบๆ ด้วยอาการที่แพทย์สรุปว่าเป็นอาการช็อกของอวัยวะภายในล้มเหลวอย่างเฉียบพลัน โดยไม่มีการระบุสาเหตุที่แท้จริง แม้จะมีการปิดข่าวและทำพิธีศพอย่างเงียบเชียบตามสถานะสังคม แต่ข่าวลือเกี่ยวกับอาการป่วยประหลาดและผิวที่คล้ำก่อนเสียชีวิตของนายยอดก็ได้แพร่กระจายไปทั่วท้องถิ่น ผู้คนในชุมชนที่ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็ได้กระซิบกระซาบกันว่า นี่คือผลกรรมที่ตามสนอง จากการใช้มนต์ดำทำร้ายผู้อื่นซึ่งเป็นความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ในสังคมที่ความเชื่อและกรรมก็ยังคงทรงอานุภาพสูงสุด การรอดชีวิตของนายชินเป็นการยืนยันถึงอานุภาพของบุญและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องการทำดี ส่วนจุดจบของนายยอดก็เป็นบทสรุปอันสยดสยอง ที่ตอกย้ำถึงคำเตือนที่ว่า ผู้ใดให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นย่อมถึงตัวอย่างแน่นอน เรื่องราวของวิศวกรก็มาพร้อมกับความเจริญ และต้องเผชิญหน้ากับอำนาจมืดโบราณ จึงกลายเป็นตำนานเล่าขานถึงพลังแห่งยาสั่ง และผลกรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ในหมู่บ้านชายฝั่งแห่งนี้สืบไป